วันนี้มือถือนะคะ 30,000 บาทกับจอ 60 เฮิร์ตซ์โอ้โห ฟังแล้วก็แบบ แล้วความจุเริ่มต้นเนี่ยคือ 128 กิกนะคะ ไอตัวธรรมดาเนี่ยก็พอจะเข้าใจได้ว่ามันเป็นรุ่นที่แบบว่าราคาเริ่มต้นไง วันนี้ปีนี้ราคาลดลงนะ ปีแล้วแพงกว่านี้นะคะ ปีนี้ราคาถูกลง แต่ว่าตัวจอยังเป็น 60 เฮิร์ตซ์เหมือนเดิม ความจุเริ่มต้นที่ 128 กิกเหมือนเดิม เราพูดรายการกีก่อนเกมไปว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะถ้าเกิดว่าตัว plus ให้มาสัก 90 Hz เนี่ยก็จะอาจจะดีกว่านะฮะ มันจะได้ไม่ดูใจร้าย เพราะเราบอกแล้วว่าถ้าปีนี้สุดท้ายแล้วเนี่ย iPhone 16 กับ 16 Plus ออกมาด้วยจอ 60 Hz จริงๆอ่ะ มันดูค่อนข้างจะใจร้ายกับแฟนๆ Apple พอสมควรเหมือนกันนะคะ และในส่วนตัว Plus ก็คะแนน 60 Hz เหมือนเดิม คือความรู้สึกคือแบบว่าโหมือถือราคา 30,000 กว่าบาท get ไหม แล้วแบบได้จอ 60 Hz แล้วเข้าจุดเริ่มต้นเนี่ยไอตัวธรรมดา 128 พอจะเข้าใจได้ ตัว plus เนี่ยก็แพงกว่านะคะ จอใหญ่ขึ้นแบตเยอะขึ้นก็จริง แต่ว่าก็ยังสตาร์ทที่ 128 กิกเหมือนกัน จอ 60 Hz ด้วยทุกคน วันนี้จะพาทุกคนไปดูดีกว่าว่า iPhone 16 แล้วก็ 16 Plus เนี่ยนะคะ 2 ตัวนี้เนี่ยเขาให้อะไรใหม่ๆเรามาบ้างนะคะ แล้วก็ไอตัวปุ่ม Camera Control ด้วยจุดขายเนี่ยมันเพียงพอที่จะทดแทนในความรู้สึกที่เราไม่ได้สิ่งที่เราต้องการในหลาย ๆ ปีหรือเปล่านะคะไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา จากผลสำรวจสถิติเนี่ยบอกเอาไว้ว่า iPhone 15 แล้วก็ 15 Plus เนี่ยขายสู้ Pro กับ Pro Max ไม่ได้นะฮะรวมถึงการประกาศล่าสุดของ Apple นะคะที่ประกาศออกมาว่า Apple Intelligence นั้นจะไม่รองรับ 15 แล้วก็ 15 plus โอ้โห เรียกว่ากลายเป็นลูกเมียน้อยเต็มรูปแบบเลยทีเดียวนะคะ คราวนี้พอรุ่น 16 ปุ๊บเนี่ย ก็จะมีเรื่องของ AI เข้ามาแล้วว่า นี่นะ ถ้าเกิดคุณใช้รุ่น 16 Series ทั้งหมดเนี่ย คุณจะใช้ Apple Intelligence ได้แล้วนะจ๊ะ แต่ว่ายังไม่รองรับภาษาไทยนะ แล้วก็ยังไม่มีกำหนดด้วย เพราะว่ากำหนดว่าที่ออกมาล่าสุดเนี่ยขึ้นรูปเลยนะคะ ว่าปี 2025 จะเป็นภาษาอื่นๆก่อนนะรวมถึงเกาหลีแล้วก็เวียดนามนะฮะแต่ base ส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษแหละ แน่นอนว่ามันอาจจะทำให้ถ้าเกิดพูดอย่างนั้นจริงๆ มันก็เป็นไปได้ว่าตัว iPhone 16 ตัวนี้นะคะ น่าจะไม่ทันใช้ภาษาไทยที่เป็น Apple Intelligence ซึ่งถ้าเทียบกับคู่แข่งพูดตรงๆ Galaxy AI ของ Samsung เนี่ยแกภาษาไทยแบบเต็มข้อล่อเต็มแข้งไปแล้วนะคะ คราวนี้พอมันไม่รองรับภาษาไทยปุ๊บเนี่ยมันก็อาจจะทำให้แรงจูงใจเนี่ยลดน้อยลงไปหรือเปล่า อันนี้นดุก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ามันมาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะสเปคก่อน iPhone 16 หน้าตาสเปคเป็นอย่างนี้ค่ะ และนี่คือสเปคทั้งหมดของ iPhone 16 นั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรบ้างกับราคานี้นะคะ ปีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าแฟนๆก็คงอาจจะรู้สึกเซ็งๆนิดนึงเพราะว่าจอเป็น 60 Hz เหมือนเดิม แต่ก็ไม่ต้องพูดนะว่าจอ 60 Hz ของ iPhone นี่ลื่นกว่า 120 Hz ของ Android นะ มันเป็นไปไม่ได้นะคะ บอกเลยมันเป็นไปไม่ได้นะก็ดูกันไปตามนี้นะคะว่าเป็นยังไง แต่ก็ดีหน่อยที่ว่าราคามันลงมาปีแล้วมัน 329 เนาะ ปีนี้มัน 299 นะคะ ก็ราคามันก็ลดลงมาในราคาไทยนะ ก็ในเรื่องค่าเงินอะไรก็ตามแต่แหละ แต่ว่ามันถูกลงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีกันไปนะคะ ส่วน 16 Plus สเปคก็เป็นแบบนี้ค่ะขึ้นให้ดูเลยนะคะ นี่นะคะ หน้าจอที่ใหญ่กว่านั่นเองนะคะ แล้วก็ตัว แบตเตอรี่นั่นแหละที่เยอะกว่าแต่ว่า Apple เองก็ไม่ได้เขียนมาชัดเจนนะว่าเท่าไหร่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งสองรุ่นแน่ๆก็คือเรื่องของชาร์จเร็วปีนี้ที่ชาร์จเร็วขึ้นอย่างแน่นอนนะคะแต่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเหมือนกันนะปีที่ผ่านมาเนี่ยเราบอกว่าคุณอย่าได้แบบเดินไปที่ศูนย์ Apple แล้วไปเห็นสีของ iPhone 15 เด็ดขาดเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเห็นเนี่ยเรารับประกันเลยว่าต้องมีสีใดสีหนึ่งกลับมาแน่ๆปีที่แล้วสวยมากนะคะสีฟ้าสีเหลืองสีเขียวสีชมพูนี่สวยหมดรวมถึงสีขาวแล้วก็สีดำเองก็ทำได้ดีในมาตรฐานอยู่แล้วเนี่ยเราบอกเลยว่าปีที่แล้วเนี่ยน่าจะเป็นโทรศัพท์ที่สวยที่สุดในปี 2023 เลยนะสำหรับเราทั้งการออกแบบแล้วก็สีที่ทำออกมาได้ดีเหลือเกินดีแบบดีเหลือเกินนะคะปีนี้ปรับมาใช้แบบนี้ทุกคนดูสีก่อนเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะตอนนี้ดูแค่ตรงนี้ไปก่อนนี่คือสี ultramarine นะคะสีน้ำเงินนั่นแหละก็เลือกใช้โทนสีที่เข้มขึ้นถ้าทุกคนถามว่ามันดูพาสเทลไหมพี่มันไม่พาสเทลเลยใช่ไหมตากล้องอย่างนี้เรียกพาสเทลเลยเนาะอย่างนี้คือน้ำเงินน้ำเงินแบบน้ำเงินโว้ยประมาณนี้มากกว่านะคะมันไม่ได้แบบพาสเทลเลยอ่ะมันแบบมาสีแบบเข้มๆเลยรวมถึงสีชมพูที่เราเห็นกันด้วยนะคะรวมถึงสีเขียวด้วยเนี่ยก็แบบก็เข้มดีนะฮะเข้มเลยอ่ะไม่มีพาสเทลถามได้ดุนะแล้วว่าปีที่แล้วสีน่ารักกว่าค่อนข้างมากอันนี้สไตล์เรานะสไตล์เราอันนี้เอาแค่เรื่องการออกแบบก่อนว่าเป็นยังไงนะฮะคราวนี้เขาเพิ่มปุ่มมานะบางคนก็เรียกปุ่มชัตเตอร์บ้างบางคนก็เรียกปุ่มกล้องบ้างอะไรก็ตามแต่เนี่ย Camera Control ตรงจุดนี้นะคะถามว่าจะได้ใช้หรือเปล่าเนี่ย ในมุมของตากล้องคิดว่าใช้มือเร็วกว่าไหมซูมเอาอะไรเงี้ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ก็ถ้าคนใช้อาจจะชินครับ
อ๋ออาจจะชินต้องใช้ให้ชินก่อน
อาจจะต้องปรับตัวหน่อย
ใช่ต้องใช้ให้ชินก่อนนะฮะสำหรับตัวนี้นะมันเลื่อนได้อะไรได้เดี๋ยวเราทำให้ดูนะคะตัว plus เองก็เหมือนกันนะฮะนี่นะฮะตัว plus เนี่ยปีนี้ได้ดุดได้สีดำมานะฮะก็เหมือนเดิม นะฮะก็จะเป็นสไตล์ iPhone แล้วก็กล้องเขาเปลี่ยนเนาะจากที่มันทะแยงข้างเนี่ยมาเป็นแนวตั้งมากขึ้นนะฮะแบบนี้แล้วก็ไม่มีเลนส์ telephoto ด้วยไม่มีตัวเลนส์ซูมนะฮะเห็นว่ามีเขาแซวๆกันอยู่ว่าในเว็บเขียนว่าเป็นซูม2เท่าแบบ telephoto ใช่ปะคือ Apple เนี่ยเขียนในเว็บตัวเองไว้ว่าซูมเข้าด้วยเลนส์ telephoto 2 เท่าที่มีคุณภาพระดับ optical โอ้โหนี่คือการเล่นคำเลยนะคุณภาพระดับ optical ก็จริงๆมันก็คือ 1x แล้วก็ดิจิตอลซูมนั่นแหละ แล้วก็ ประมวลผลภาพให้มันชัดเหมือนไม่สูญเสียรายละเอียดเหมือนที่ Android ทำอ่ะแต่ว่าเอาจริงๆถ้าอ่านผ่านๆเนี่ยเหมือนมีเลนส์ซูม2เท่าใช่ไหมไม่มีนะ อ่านผ่านๆ telephoto 2เท่าเนี่ยคือไม่มีนะสรุปก็คือไม่มีเลนส์ telephoto มีคนถามว่าเห็นคำนี้มาเขาทักถามดูว่าพี่มันมีเลนส์ telephoto หรือเปล่ามันไม่มีนะคะมันคือเลนส์หลักกับ ultra wide โอเคปะ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นการถามว่าพูดผิดไหมก็ไม่ผิดแต่มันดูแบบว่าแอบเล่นคำนิดนึงอะ telephoto 2เท่าระดับ optical อ่ะเอาเป็นว่าซูม2เท่าไม่สูญเสียรายละเอียดก็แล้วกันนะเป็นไงเข้าท่าไหม นะความละเอียดคือ48ล้านพิกเซลเขาบอกว่าเหมือนกับคุณมีเลนส์4ตัวติดกระเป๋าทุกที่ โอเค อันนี้เขาเขียนจะไม่ได้เขียน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับ2ตัวนี้แต่ก่อนจะไปเรามีสปอนเซอร์นะคะลุยและถ้าเกิดว่าคุณเป็นสาวก iPhone นะคะแล้วอยากจะซื้อปีนี้ซึ่งคนที่ซื้อก็จะซื้อนะคะคนที่ไม่ซื้อเขาก็ไม่ใช่ลูกกลุ่มลูกค้าอยู่แล้วนี่ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะคราวนี้คนที่จะซื้อก็ต้องปกป้องเครื่องของตัวเองนิดนึงนะคะสปอนเซอร์ของเราวันนี้ก็คือทแนนโฟกัสนั่นเองนะคะสำหรับฟิล์มโฟกัสสำหรับ iPhone 16 นะคะรอบนี้เนี่ยนดุจเลือกตัวของ Ultimate Glass นะคะแล้วก็ตัวของ Iron Ring Titanium Matte มาให้นะคะก็คือทั้งตัวฟิล์มกระจกแล้วก็ตัวฟิล์มกระจกเลนส์กล้องนะคะโดยฟิล์มโฟกัสเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีความแข็งแรงทนทานนะคะกันรอยแล้วก็ความใสความลื่นของหน้าจอนี่เคลียร์เลยนะดุจซื้อเครื่องมารีวิวติดของโฟกัสเข้าไปซะจบๆไปนะคะมันจะได้แบบใสๆเคลียร์แล้วก็รองรับ iPhone 16 Series ทุกรุ่นนะคะบอกเลยว่าหาซื้อง่ายมากห้างแถวบ้านมีแน่นอนนะคะเพราะว่าดูเดินไปไหนก็เจอโฟกัสนี่หาง่ายจริงคุ้มค่าทนทานใช้ได้นานๆเลยนะคะที่สำคัญนะคะฟิล์มเนี่ยพอดีกับขอบเครื่องนะคะแล้วก็เลนส์เนี่ยก็ติดง่ายนะคะพอดีแนบเนียนไปเลยแข็งแกร่งนะคะแล้วก็กันรอยได้ด้วยสำหรับตัวของฟิล์มกระจกกันเลนส์กล้องนะอย่าลืมว่าใช้งาน iPhone 16 ได้มั่นใจตั้งแต่วันแรกที่รับเครื่องเลยนะคะก็ปกป้องระดับโปรจากฟิล์มกระจกโฟกัสจัดไปหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะหรือว่าร้านโฟกัสสโตร์หรือว่า www.focusshield.com นั่นเองนะคะก็อย่าลืมไปติดฟิล์มกระจกโฟกัสกันด้วยนะคะสำหรับคนที่ซื้อ iPhone 16 Series ทุกรุ่นเดี๋ยวเราเริ่มจาก iPhone 16 ก่อนก็แล้วกันนะคะนี่เลยนะคะไม่ต้องเสียเวลา iPhone 16 เนี่ยโหปีนี้เนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่ามีความสวยงามแหละในรูปแบบของเขานะคะจริงๆปีที่แล้วเนี่ยมันจะออกแนวน่ารักเลยแหละแต่ปีนี้เนี่ยมันมีความแบบ คูลๆหน่อยนะไม่รู้จะพูดยังไงดีอะสำหรับเราแล้วมันก็สวยแหละแต่ว่าเราอาจจะแค่ชอบโทนปีที่แล้วมากกว่าเท่านั้นเองนะคะโดยรวมๆมันก็ยังคงเป็นมือถือที่สวยเหมือนเดิมนะคะแต่ถ้าตรงนี้เราก็แปลกๆว่าตรงโมดูลกล้องเนี่ยเขาเลือกใช้สีน้ำเงินเข้มตัดเข้ามาใช่ไหม พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราไม่รู้ว่าความแบบมองไปแล้วมันจะลื่นตาไหมมันดูขัดหรือเปล่าอันนี้ทุกคนลองบอกได้นะว่ารู้สึกยังไงบ้างนะคะส่วนตัวขอบด้านข้างนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะมีตัวของ Camera Control นะคะให้ตั้งแต่รุ่นแรกเลยอันนี้ก็มีข้อดีเหมือนกันซึ่ง Camera Control เนี่ยสามารถใช้งานได้ตั้งแต่แบบเหมือนสัมผัสนะคะแล้วก็แตะลงไปนิดนึงรวมถึงการกดลงไปจริงๆนะคะได้ทั้งหมด3แบบตามนี้เลยตัวเครื่องขนาด 6.1 นิ้วนะคะ 6.1 นิ้วเนี่ยเป็นขนาดที่ถือว่าจริงๆแล้วค่อนข้างจะถนัดมือนะแต่ว่าหน้าจอเนี่ยอันนี้ทุกคนจะดูพูดยากจังเลยอะจริงๆดูในจอไม่เข้าใจหรอกคือ refresh rate 60 Hz เนี่ยมันเป็นอะไรที่ ไม่ค่อยจะดูสมกับมือถือราคาประมาณนี้ในยุควันนี้แล้วจริงๆแล้วมือถือแบบ Android ราคาถูกๆเดี๋ยวนี้มันก็แบบ 90 Hz แล้วอะไรเงี้ยคือจอมันดีแหละ ทัชมันดีสีมันสวยอันนี้เราไม่เถียงแต่ว่า refresh rate มันให้อารมณ์อ่ะเข้าใจใช่ปะมันให้ความรู้สึกที่แตกต่างออกไปนะดังนั้นตรงนี้แหละเสียดายนิดนึงเพราะว่าตัว CPU อะไรก็แรงมากไม่ควรเป็นแบบนี้เลยจริงๆนะคะส่วนตัว plus นะคะในปีนี้หน้าจอ 6.7 นิ้วนะคะนี่นะเครื่องก็เริ่มเลยคือเราพูดไปในรายการกี้ก่อนเกมว่า iPhone Plus เนี่ยไอตัว Plus เนี่ยมันน่าจะเป็นปีสุดท้ายแล้วสำหรับเรานะเราก็รู้สึกว่าน่าจะทิ้งทวนหน่อยให้เป็น 90 Hz แต่เปล่านะคะยังคงเป็น 60 Hz เหมือนเดิมก็อาจจะเป็นความรู้สึกที่ดู ไม่ค่อยอยากจะ น่าสนใจเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าถามว่ามันดีกว่าตัวเดิมยังไงก็จะมี Camera Control แรงขึ้น 2 อย่าง แล้วก็กล้องดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยในแนวเนี้ยนะครับมันก็ feel แบบเอาจริงๆแล้ว Apple Intelligence อ่ะมันยังไม่รองรับไทย แล้วก็ตัวที่ขายวันนี้มันก็ยังใช้ไม่ได้ เรารู้สึกว่าถ้าใครใช้ 15 อยู่อ่ะไม่ต้องมาเปลี่ยนเลยก็ยังได้สำหรับเรานะพูดจริงๆไม่ได้แบบอะไรนะ ใครใช้ 15 อยู่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเลย 14 เนี่ยเราว่าก็ไม่ถึงขนาดจะต้องเปลี่ยนอะไร ถ้าไม่ได้อยากได้รุ่นใหม่อะไรนะในความรู้สึกของเราคือมันไม่ได้มีความน่าเปลี่ยนมากขนาดนั้น ในส่วนของกล้องถ่ายภาพเนี่ยสิ่งที่ต้องชื่นชมก่อนเลยก็คือโทนที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะก็คือโทนกล้องหน้าได้ถ่ายกล้องหน้าให้ดู อันนี้เนี่ยเป็นกล้องหน้าของรุ่นนี้เลยนะคะไม่ได้มีการ retouch ใดๆทั้งสิ้นนี่คือกล้องสดล้วนๆ แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือว่า skin tone เนี่ยมันดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดมากๆนะคะ skin tone ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ความสว่างของผิวอะไรต่างๆ ก็ทำได้ดีมากๆ จริงๆแล้วมันทำได้ดีในหลาย ๆ เรื่องนะที่เรารู้สึกชอบอย่างเช่น ตอนเราเปิดกล้องมาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันจะมีหมวดที่อยู่ข้างบนนี้นะคะเป็นการปรับโทนสี ซึ่งโทนสีเนี่ยสามารถที่จะเลือกลากไปได้อีกนะคะนี่เห็นไหมโทนสีต่างๆเลือกแล้วก็ลากได้แบบนี้ว่าจะชอบแนวไหนนะคะแล้วก็ปัดมีสดใสเห็นไหมแล้วสดใสข้างล่างก็จะมีตัวคล้ายๆกับ อันนี้น่าจะเป็นตัว hue อ่ะตัวสีอ่ะว่าจะเอาออกฟ้าออกส้มออกเขียวไหมมันจะเปลี่ยนเลยเห็นปะแล้วเราก็ลากได้อีกว่าจะเอาไปทางแดงทางเขียวทางอะไรเงี้ยคือ เรารู้สึกว่าอันเนี้ยเข้าท่ามากๆ แล้วก็ทำได้ดีมากๆนะคะมีโหมดธรรมชาติโหมดเรืองแสงนะสีดราม่าเงียบสงบอารมณ์อบอุ่นอะไรแบบนี้เรารู้สึกว่าโอ้อันนี้เนี่ยเข้าท่าเลยอะทำออกมาได้ดีแล้วก็น่าใช้มากๆนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราจะออกมานิดนึงเนี่ยคือสมมุติเราจะกดถ่ายก็จริงก็กดได้เลยแหละแต่ว่าถ้าจะออกต้องกดตรงนี้จึ๊ก นะคะนะปุ่มนี้จริงๆปุ่มนี้เราสามารถที่จะลากจากตรงนี้ขึ้นมาก็ได้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเรากลับไปที่ตัวมาตรฐานก่อนเลยก่อนเนาะ มีขาวดำด้วยโอเคอันนี้กลับมาสู่โหมดมาตรฐานแล้วนะฮะโอเคแต่นี้จะมีการปรับเล็กน้อยไม่เป็นไรเนาะคราวนี้มาดูข้างล่างนะคะก็จะมี UI ตั้งค่าแบบนี้นะคะด้านบนกดปุ๊บก็จะเป็นตรงนี้นั่นแหละฮะปิดเปิดตรงนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็ macro อยู่ตรงนี้ไฟแฟลชอยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะคราวนี้ปุ่ม Camera Control ใช้งานอย่างไรโอเค iPhone เขาบอกว่าซูม 2x นะคะแบบไม่สูญเสียรายละเอียดนะคะแต่จริงๆอ่ะเขาไปเขียนกึ่งๆว่ามันเป็น telephoto แต่จริงๆแล้วอ่ะมันก็คือเลนส์ปกติของมันนั่นแหละ นะแค่ซูม2เท่าเห็นไหมระยะมันแบบมันไม่เลนส์มันไม่เปลี่ยนเห็นปะเลนส์ไม่คลิกอ่ะเพราะมันไม่มี telephoto เห็นปะเพียงแต่เขาจะบอกเสียว่า กล้องเขาความละเอียดเยอะนะเซ็นเซอร์ดีนะจ๊ะเวลาถ่ายมาเนี่ยจะไม่สูญเสียรายละเอียดนะจ๊ะอะไรมาเนี้ยก็คือเหมือนก็ใช้ AI เพิ่มความคมชัดเข้าไปอะไรต่างๆนานาก็อันนี้ก็ว่ากันไปเนาะคราวนี้มาดูว่าปุ่มนี้ทำอะไรบ้างนะครับปุ่มนี้นี่ชาว มาดูว่าชาว Android เราตื่นเต้นไหมนะคะอย่างแรกเลยก็คือถ้าเราแตะลงไปครึ่งหนึ่งนะคะจะเป็น ซูมเป็น basic ก่อนเป็น default นะคะแล้วเราก็ถ้าเราอยากจะออกมาหน้าเมนูไหนเนี่ยเราจะต้องสมมติเราเข้าชัดลึกอยู่แล้วเราอยากจะออกมาใช่ไหมเราจะต้องแตะเหมือนครึ่งหนึ่งสองครั้งกึกกึกอย่างเงี้ยแต่ยังไม่กดเข้าไปนะเนี่ยเราก็จะมีเปิดรับแสงใช่ไหมมีค่า F นี่มีซูม นะคะทุกอย่างก็คืออยู่ในสิ่งที่มีถามว่าถนัดไหม แล้วแต่มุมมองนะกึกกึกนี่นะคะแล้วก็ปรับโทนเอา สำหรับเราอะเราว่าใช้นิ้วเร็วกว่านะเอาพูดตรงๆแต่ว่าอันนี้ก็จะอาจจะได้ feel หน่อยแต่ว่าถ้าเราจะปรับด้วยนิ้วเนี่ยทุกคนว่าไหมว่าปรับด้วยนิ้วน่าจะเร็วกว่าปะคือถ้าถามเรานะเราว่าภาพรวมๆเนี่ยใช้มือเร็วกว่านะฮะจริงๆเนี่ยก็จะกด1จะกด5อะไรเงี้ยเร็วกว่าอันนี้เราเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเราต้องเลื่อนก่อนเนี่ยมันก็ คือมันเป็นเหมือนลูกเล่นมากกว่าสำหรับเราอะเราว่าใช้งานจริงๆอะสุดท้ายแล้วคนน่าจะใช้มือกดจากหน้าจอมากกว่าเชื่อเราปะว่าสุดท้ายน่าจะเป็นแบบนั้นนะคะมากกว่านี่ก็คือภาพโดยรวมก็คือดีอยู่นะ ภาพโดยรวมของกล้องเนี่ยดีอยู่นะคะก็ มีนิดนึงด้วยก็คือจากที่เราลองดูเนี่ยก็คือว่าตัวเล็กเนี่ยเวลาเรากดอ่ะเครื่องมันจะโยกเห็นไหม ต่อให้เก่งเนี่ยเครื่องก็จะไปอยู่แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่ตัว plus เนี่ยเวลาเรากดลงไปเนี่ยนะคะ เห็นไหมว่าเครื่องมันนิ่งกว่า แบบมันเหมือนว่าตัวเครื่องมันใหญ่กว่าแล้วก็ องศาในการกดหรือว่า ไม่ใช่สิไม่ใช่องศาการกดเขาเรียกว่าอะไรนะ balance มันน้ำหนักเวลาเรากดมันจะแบบไม่โยกอย่างเงี้ยมันจะแบบมีความแบบนิ่งกว่าเห็นปะ แล้วว่าตัว plus หรือว่าตัวใหญ่ๆเนี่ยน่าจะใช้งาน ไอ้ปุ่มนี้เนี่ยได้ดีกว่าแน่นอนนะคะดังนั้นเราโดยรวมคิดว่าถ้าเกิดถามว่าiPhone เนี่ยใส่ไอ้ปุ่ม Camera Control มาเนี่ยนะคะแล้วจะได้ใช้คือมันใช้มือเดียวยังไม่ได้เลยอะ ดูดิมันเห็นปะพอเราจะใช้มือเดียวปุ๊บ มันก็ไม่ง่ายนะเห็นปะ มันก็ไม่ง่ายถามว่ามันใช้ได้ไหมมันได้แหละแต่มันก็ไม่ได้ง่ายนะฮะเป็นแนวนอนไหมใช้มือเดียว เดี๋ยวลองแบบถือแบบถนัดเลยนะใช้มือเดียวอ่ะ อ๋อมันต้องแบบใช้เหมือนกับข้างๆนิ้วอย่างเงี้ย มันก็ได้อยู่นะแต่เราว่าใช้มือเดียว สลับง่ายกว่าปะ เนี่ยรู้สึกง่ายกว่าไหม โฟกัสเนี่ยใช้มือเดียวสลับเอาง่ายกว่าไหมทุกคนดูดิอ่ะกดไป1 2 5ปึ๊บปึ๊บกดโทนปัดขึ้นอย่างเงี้ยอ่ะ ได้ไหมเนี่ยปัดขึ้นมาอย่างเงี้ยปึ๊บเลือกโทนปั๊บอย่างเงี้ยมันไม่ง่ายกว่าเหรอ สำหรับเรานะเรามองว่ามันก็ดีมันก็ดูสนุกดีนะดูสนุกสนานดีนะคะแต่ว่าถ้าถามเรานะเราว่าใช้บนจอน่าจะง่ายกว่าหรือเปล่าอาจจะความเคยชินของเราก็ต้องลองปรับตัวกันดูนะคะอันนี้ทุกคนต้องลองชั่งน้ำหนักแล้วแหละว่า Camera Control เนี่ยมันแบบว่าตื่นตาตื่นใจมากพอที่ทุกคนแบบอยากจะเปลี่ยนหรือเปล่านะคะอันนี้ก็ต้องประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวขึ้นสเปคให้ดูอีกรอบนึงทั้ง2ตัวนะเทียบกันเลยอันนี้คือเทียบกันเลยนะทั้ง2ตัวกับ16แล้วก็16 plus นั่นเองนะคะก็หลักๆก็เป็นเรื่องจอแหละที่แตกต่างกันนะคะก็คือขนาดหน้าจอแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ย Apple ก็ไม่ได้ระบุมิลลิแอมป์ hour มาแบบชัดๆนะคะแต่ก็จะบอกว่าใช้งานได้นานเท่าไหร่1 2 3 4แล้วว่าไปราคาเนี่ย 34,900 นะส่วนตัว16เนี่ย 29,900 ก็ห่างกันประมาณ 5,000 บาทแลกกับจอที่ใหญ่ขึ้นนะคะเท่านั้นเองสำหรับเรานะเรามองว่าแค่จอใหญ่ขึ้นกับแบตใหญ่ขึ้นน่ะเนาะมันก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าเป็น 90 Hz เหมือนที่เราบอกจริงๆเนี่ย น่าจะดีกว่าหรือเปล่าทุกคนเห็นด้วยกับเราไหมนะคะเห็นด้วยกดบอกเห็นด้วยมาเลยนะคะ เพราะว่า มันราคามันแบบ 35,000 แล้วก็หน่วยความจำเริ่มต้นเนี่ยคือ 128 กิกนะคะดังนั้นเรามองว่า อย่างน้อยตัว plus น่าจะต้อง 90 Hz แล้วก็มีหน่วยความจำเริ่มต้นที่ 256 เป็นอย่างน้อยเนาะในยุคนี้เท่านั้นเองนะแต่ทั้งหมดก็นานาจิตตังใครชอบก็ซื้อนะใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเราก็ดูรุ่นที่เราชอบได้นั่นเองนะคะกลับไปเจอกันในห้องดีกว่าไป เป็นอย่างไรบ้างสำหรับ iPhone 16 แล้วก็ 16 Plus คุณคิดว่าอันนี้เนี่ยมันเข้าท่าหรือเปล่า สิ่งที่เรารู้สึกนะก็คือจริงๆ iPhone 16 เนี่ยถ้าไม่พูดถึงเรื่องจอ 60 Hz หรือก็ตามแต่หรือว่าราคาอะไรก็ตามแต่นะ เพราะว่าจริงๆแล้ว iPhone อย่างที่เราพูดไปในรายการ Geek ก่อนเกมว่า iPhone ขายระบบแล้วเอาเครื่องเนี่ยมาครอบ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเป็นแฟนของ iOS เราบอกเลยว่าคุณไม่มีทางเลือกหรอกนะฮะคำถามคือมันจะคุ้มค่าแก่การเปลี่ยนไหม อันนี้ต้องรอเราเนี่ยไปรีวิวก่อนนะคะว่าจะคุ้มค่าหรือเปล่าทุกคนว่าสีนี้สวยไหมนะคะ Ultramarine อันนี้หรือว่าจะเป็นนี่ตัว plus สีดำนะคะทั้ง2รุ่นเนี่ยต้องบอกกันว่าก็น่าเสียดายตรงที่ว่าราคาเนี่ยก็คือมีแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นรุ่นปี 2024 แล้วเนี่ยความจุเริ่มต้นเนี่ยจริงๆถ้า Star 256 ก็จะดูคุ้มค่ามากขึ้น แล้วก็จอ 90 Hz เนี่ยก็จะดูคุ้มค่ามากขึ้นด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยมันก็แอบเสียดายนิดนึงเหมือนกันเพราะจริงๆแล้ว iPhone เนี่ยถือว่าติดลมบนมากๆถ้าสมมุติว่าเขาสามารถทำของออกมาให้แฟนๆน่ะหรือว่าคนที่อาจจะยังไม่เคยใช้เนี่ยรู้สึกว่าแบบมัน work ว่ะอะไรอย่างเงี้ยเราว่ามันน่าจะทำได้ดีมากๆแล้วก็กระแสน่าจะดีขึ้นเพราะปีที่แล้วที่เราได้พูดไปว่าสถิติออกมาว่า 15 15 plus เนี่ยคนอาจจะไม่ได้ตอบรับมากเท่าไหร่นะคะดังนั้นปีนี้ 16 กับ 16 plus เนี่ยสำหรับเรานะเราคิดว่า กระแสน่าจะใกล้ๆเดิมนะคะน่าจะใกล้ๆเดิมอาจจะไม่ได้แบบโดดมากสักเท่าไหร่สำหรับเรานะเราคิดเอาไว้ประมาณนี้ว่ามันน่าจะใกล้ๆเดิมนะใครที่ชอบรุ่น 16 16 plus ลองคอมเมนต์บอกนดุจหน่อยก็แล้วกันนะคะว่าชอบรุ่นไหนมากกว่ากันหรือว่าไม่เอาเลยพี่ผมจะไปเอารุ่น Pro บางคนบอกว่าตัว plus เป็นได้แค่ตัวคั่นเท่านั้นพี่เขาทำรุ่นนี้ออกมาเพื่อให้คนไปซื้อ Pro ได้ง่ายขึ้น แต่ที่เราได้พูดไปทุกๆปีว่าเราไม่คิดว่า Apple จะลงทุนแบบโหแบบมหาศาลเพื่อที่จะเป็นตัวคั่นหรอกนะฮะแต่ว่ามันก็คือตัวที่เขาอยากขายนั่นแหละเห็นว่าปีหน้าจะไม่มีแล้วด้วยตัว plus น่าจะทิ้งทวนสักนิดนึงเนาะเป็น 90 Hz จริงปะแต่ก็ไม่ทิ้งทวนให้นะคะแล้วก็เราก็คงจะต้องไปรอลุ้นกันแล้วแหละว่า iPhone 17 ที่จะมาแทน plus ว่ากันว่าชื่อจะชื่อ Slim มันจะมีอะไรแปลกใหม่ไหมหรือทุกคนคิดว่ามันจอ 60 Hz เหมือนเดิมก็ลองคอมเมนต์บอกนดุจได้นะคะว่ามันอาจจะเป็นจอ 60 Hz เท่าเดิมหรือเปล่านะคะคิดว่าเป็นไปได้ไหมมีสิทธิ์อยู่นะทำเป็นเล่นไปนะปีนี้คิดว่าไม่มีสิทธิ์นะลือกันตั้งแต่ iPhone 13 อ่ะ13 14 15 16อ่ะลือกันมาเป็นไงล่ะ ยังเหมือนเดิมยังไงก็ยังอย่างนั้น สำหรับคนที่ซื้อ iPhone 16 Series นะคะจาก Focus วันนี้เขามีลุ้นด้วยนะคะซื้อฟิล์ม Focus นะคะลุ้นรับ AirPods 2 นะคะคือติดฟิล์ม Focus เนี่ยลุ้นรับของพรีเมียมฟรี100 รางวัลนะคะโดยกติกานะคะก็คือซื้อกระจกกันรอย Focus เนี่ย iPhone แบบเต็มจอรุ่นใดก็ได้นะคะและนำรหัสสินค้าที่อยู่บนตัวสินค้าไปลงทะเบียนนะคะที่ Line Official @FocusShield นั่นเองนะคะอันดับ1เนี่ยจะได้ AirPods 2จำนวน10 รางวัลนะอันดับที่2เป็นหมอนผ้าห่มโฟกัสจำนวน50 รางวัลอันดับที่3คือสายชาร์จโฟกัส10 รางวัลและอันดับที่4นะคะกระเป๋าโฟกัสพร้อมโฟกัส Screen Clear นะคะทั้งหมด30 รางวัลนะคะรวมมูลค่ากว่า 100,000 บาทไปเลยโอ้โห ก็ไปลุ้นรับกันแล้วกันนะสำหรับใครที่ซื้อโฟกัสไปในปีนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ก็มา unbox เท่านี้คลิปต่อไปเราเจอกับ iPhone 16 Pro แล้วก็ 16 Pro Max ค่ะ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะฮะโอยาสุมิค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย